สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้ไปมาทำเหรียญโปรยทานรูปหัวใจให้ดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวแป้นจะหยิบมาให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ รูปหัวใจสวยมากเลยนะคะ ทำง่ายค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรมั่ง หนึ่ง มีริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ ตัด ยี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วก็มีเหรียญ มีไม้บรรทัด แล้วก็มีตังไกรนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราตัดริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ความยาว ยี่สิบห้า เซนนะคะ เสร็จแล้วก็พับลงมาค่ะ ให้ได้ เก้าถึงสิบ นะคะ แล้วก็กรีดรอยเลยค่ะ และเรามาทำฐานสี่กันเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เป็นฐานก่อน เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เราจะเอาเส้นสั้นเอาไว้อยู่ข้างบนนะคะ เส้นสั้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง นะคะ ส่วนเส้นที่สี่ จะพลิกด้านนะคะ พลิกแล้วเอาเส้นยาวใส่ลงไปเลยค่ะ และเอาด้านสั้นใส่ข้างบนค่ะ แล้วก็ดึงให้ตึงค่ะ ก็จะกลายเป็นฐานสี่แล้วนะคะ ฐานสี่เสร็จแล้วเอาเหรียญใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เก็บเหรียญเลยนะคะ เส้นที่หนึ่ง พับลงมานะคะ เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สองนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ เราสอดเพื่อจะล็อกริบบิ้นเลยค่ะ พอเราล็อกแล้วนะคะ เราบีบให้เขากระชับค่ะ พลิกด้านนะคะ และเรามาเก็บริบบิ้นให้เขาอยู่อีกทีนึงค่ะพอเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดให้แน่นเลยค่ะ และเรามาตัดกันเลย ตัดด้านปลายนะคะ ออกเลยค่ะ พอเราตัดออกแล้วนะคะ เราพลิกมาอีกด้านหนึ่ง เราก็จะจับเส้นข้างบนนะคะ เราจับเส้นข้างบน สอดมาข้างล่างเลยค่ะ สอดอย่างนี้นะคะ ตรงๆนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ กลับด้าน แล้วก็สอดอีกเส้นหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ จับลงมา แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นรูปปลาเลยนะคะ นี่ เราเอาด้านแหลมลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนด้านที่มีสายนะคะ อยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ เราก็จะสังเกตนะคะว่าจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ นี่สองเส้นเลย เส้นสั้นกับเส้นยาว แล้วก็เอาเส้นยาวเนี่ย เส้นยาวเนี่ย มาคล้อง เส้นยาวนี้จับลงมา อ่ะ จับลงมา เสร็จแล้วสอดไปด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ ไม่ให้ตึงนะคะ เอาแค่นี้พอให้โค้งๆเขาเป็นรูปหัวใจสวยๆนะคะ แล้วก็เส้นต่อไปเส้นยาวอีกด้านหนึ่งนะคะ เรามาสอดข้างล่าง และเอาเส้นตรงนี้ขึ้นขึ้นมาก่อนนะคะ เราสอดข้างล่างตรงนี้ค่ะ ข้างล่าง แล้วก็ดึงค่ะ เป็นรูปหัวใจแล้ว นี่ เส้นบนสอด เส้นนี้นะคะ สอดข้างบน เส้นตรงนี้สอดข้างล่าง พอเราได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปหัวใจแล้ว ก็จะเหลือสองเส้นสั้นนะคะ สองเส้นสั้นนี้เป็นเจ้าเส้นด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ ดึง ไม่ต้องตึงนะคะ เอาเท่านี้พอนะคะ ส่วนด้านนี้ ใส่ ด้านนี้ เป็นไงคะ เป็นรูปหัวใจแล้ว กดนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ และเรามาเก็บสายข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็กดให้เขาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาของเขาอะจะไม่ดึงตึงนะคะ เราก็จะกดเก็บตรงนี้เลยค่ะ เก็บเส้นสั้นก่อน เก็บแล้วก็จับ แล้วก็ส่วนเส้นยาวนะคะ ใส่ข้างบนค่ะ ไม่ ส่วนเส้นยาวนะคะ มันก็จะมีหลายๆทบนะ อ่า ใส่อยู่ข้างบนจะได้สอดง่ายๆ แล้วเราก็จับเลยค่ะ ส่วนเส้นนี้สอดไปเลย นี่เสร็จแล้วเป็นรูปหัวใจแล้วค่ะ แล้ว เสร็จแล้วค่ะ รูปหัวใจของเรานะคะ เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นด้วยนะคะ อุ้ย สวยมากเลยค่ะ รูปหัวใจ I love you.